Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมโดมิโนตัวเลขนั่นเองนะคะ อุปกรณ์ก็มีอย่างที่เห็นเลยกาวกับบัตรภาพของตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ ก็แกะซองออกมาเนาะซองจะเป็นรูปแมวนะ แกะออกมาแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเจอตัวเลขทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะคะ1ถึง10 นั่นเองนะ เราจะแบ่งเป็น 2 แผ่นนะคะ แผ่นที่เป็นเลขอาราบิกกับเลขไทยนะคะ แปะคนละแผ่นกันนะคะ โดยเด็กๆนะคะจะต้องเริ่มวางตัวเลขนะคะ โดยเริ่มจากหมายเลข1แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆนับภาพที่อยู่กับหมายเลข1นะคะ อย่างเช่นดาวได้กี่ดวง ได้ 3 ดวงเด็กๆก็เอาเลข 3 นะคะ มาต่อ จากนั้นก็นับปลาที่อยู่กับหมายเลข 3 นะคะ ก็จะได้เป็นหมายเลข 5 นะคะ ต่อไปเรื่อยๆ กบมีกี่ตัว มี 7 ตัว เด็กๆก็เอาเลข 7 มาต่อ ผึ้งมีกี่ตัวนะมี 4 จากนั้นเด็กๆก็นับภาพที่อยู่กับหมายเลข 4 ได้กี่ตัว ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนเลขไทยนะคะ ให้เด็กๆไปลงมือทำเองนะคะ ไปเริ่มทำได้เลยค่ะ